สวัสดีครับเอวิถีคนเดินดิน ทีมงานผีบ้าหากินหมานพี่น้อง วันนี้มา ตกเบ็ดพี่น้องพา พี่น้องออกมาเบิ่งบรรยากาศแถวบางเสาธงครับหมายธรรมชาติครับคลองจระเข้ใหญ่ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยพี่น้องบ่ฮู้ว่า ปลาสิเข้าบ่เขาว่าแถวนี้ปลาหลายครับก็เลยลองมาเบิ่งว่า มันสิเป็นคือเขาว่าบ่ ไอ้มาแล้วเที่ยวนึงอาทิตย์ก่อนบ่ได้ตกพี่น้องเหือหลายไอ้เขาเจ้าทอดเทียน โอ้มาเป็นเกือบ100คัน ก็มื้อนี้มาแก้มือครับ มาลองเบิ่ง ไอ้ ผักตบก็ลอยหลายพี่น้อง ตีเบ็ดบ่ได้ตีห้าก็ตีลงไว้ข้างฝั่งพี่น้อง ไอ้ถ้าติดตามผลงานต่อไปครับว่าสิมี ที่เด็ดมาฝากพี่น้องบ่ ไอ้ทีมงานผีบ้าหากินหมานพี่น้องฝากกดติดตามนำด้วยครับเด้อเดี๋ยวพ้อกันช็อตเด็ดครับ กับสรุปผลงานมื้อนี้ว่าสิมีหยังมาฝากพี่น้อง ครับผม ฝากเรื่องนึงเด้อพี่น้องขยะซอยกันรักษาหน่อยครับ เผาให้ได้เท่าที่ได้อะพี่น้อง ก็ มาตกเบ็ดก็รับผิดชอบของไผของมันครับ ขวดเกิดนี่ก็อย่าถิ่มพี่น้องเอาไปใส่ถังขยะมันแตกมามันเหยียบมันยากมันย่อยสลายยาก ฝากในเด้อครับเด้อ นักตกปลาทั้งหลายบ่แม่นมาม่วนอย่างเดียวบ่อยากสิเว้าหลาย ไปไม้ใดกับไม้นั่น ติดตามตอนต่อไปครับตะเพียนพี่น้องตะเพียน ภาพสองเลยครับใส่สวยๆ นี่ลาบแล้วมาแรง สองแต้มครับอันนี้ เอา มีปลาเฮ้าพี่น้อง ยี่สกมา3แต้มครับ เนี่ยพี่น้อง ยี่สกขึ้นมาอีกแล้วครับ อุ้ย หลุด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  โอ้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 ย โอ้ เนี่ยได้อยู่พี่น้อง ไอ้ขาตั้งกล้องเอามาอยู่ครับแต่แนวหนีบกล้องไม่ได้เอามา เนี่ย ตัวที่ซี่เหรอครับ เลยบ่ได้ ไอ้ มีช็อตเด็ดให้พี่น้องเบิ่งเลย โอ้ย เอาตาขาตั้งกล้องมาแนวหนีบกล้องบ่ได้มาพี่น้องหมานอยู่ครับ ใส่ไงตอน กระชากเบ็ดจนง้างพี่น้องเอ้ยขันมีขาตั้งกล้องเบิ่งนี่สิ ไอ้ขาตั้งกล้องมาไอ้บ่แม่นแนวหนีบกล้องมาเนี่ย สิมันก็นี่พี่น้องโอ้ ขนาดฟ้าครึ้มเด้พี่น้อง แต่เอาชิบหายเลยฮ้อน ขอโทษขออภัยหลายๆครับ ถือว่ามีช็อตเด็ดมาฝากวันนี้ เดี๋ยวสิท้ายตอนสรุปรวมอีกทีนึงพี่น้องโอ้ ติดตามตอนต่อไปครับ เด็ดพี่น้องช็อตเด็ด โอ้ โอ้ย เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวพี่น้องเนาะ ปั้นมือเดียวอยู่วะ โอ้นินใหญ่นินใหญ่ โอ้ว่ามันยี่สก ของแท้พี่น้องของแท้โอ้พายมือเดียวโอ้ เนี่ยพี่น้อง ฝ่ามือเลย มันหมานครับโอ้ ภาพอาจสิบ่สวยงามจังหน่อยเด้อพี่น้องแต่ก็หมานคือเก่า โอ้ เป็ดพี่น้องเป็ด มีความสุขครับคนลอยมาแล้วคนพี่น้อง โอ้น มามวนเขาเลยแล้วคนนะ หากินบักหอยตามผักตบลอยมาครับ คนนะ โอเคครับภาพสวยงาม ว้าสบายแต่ว่า มีแพส่วนตัวพร้อมคน เป็ดเด่นน้ำพี่น้อง ขึ้นหากินไอ้บักหอยเอียงครับเต็มลอยมากับผักตบพี่น้อง สำบายปันมานะมึงนะ สรุปผลงานเลยพี่น้องวันนี้ โอ้ปลานิล เกือบออกตัวนี้ นี่ครับผลงาน เดี๋ยวต้องไปเบิ่งบ้านอีกเทื่อนึงครับ เนี่ยพี่น้องฮอดบ้านแล้วครับนี่สรุปผลงานปลาร่วมเฮาอีกเทื่อนึงครับเนี่ย ประมาณนี้พี่น้องทีมงานผีบ้าหากินหมานได้ปลานิ่นใส่สวยมาตัวนึงกับยี่สก4ตัวกับไอ้ ปลาตะเพียนใส่งามมา3ตัว ไอ้พวกนี้ก็สิ คั่วไว้ถ้า ตากแดดพี่น้อง ผลงานก็เป็นที่น่าพอใจ ครับไอ้หมาย คลองจระเข้ใหญ่ครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับว่าสิมี ไปท่ายหมายใดให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงทีมงานผีบ้าหากินหมานครับหมานคือเก่าพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับผม